ขอเชิญร่วมงานสืบสานบุญประเพณีสู่ขวัญข้าว บุญเดือนสามข้าวหลามใหญ่ก่อพระเจดีย์ทรายข้าวเปลือกณวัดคลองมงคล บ้านคลองเคียนตำบลหนองกรดอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 4 และ 5 กุมภาพันธ์ 2566
มามาพี่ป้านามาทำบุญขวัญข้าวเดือนสามเขามีงานใหญ่เดือนสามเขามีงานใหญ่
วันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ เวลา 8.00 น.ขอเชิญร่วมเผาข้าวหลามกลางคืน สนุกสนานกับรำวงย้อนยุคคณะเพชรดาราคอมโบ และทุกท่านที่มาร่วมในงานรับแจกข้าวหลามกันทุกคน วันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ เวลา 9.00 น.พิธีเปิดงานและพิธีสู่ขวัญข้าว เวลา 10.00 น.พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เวลา 11.00 น.ถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี กลางคืนชมลิเกดังคณะสอพินทอง ขอเชิญพี่น้องร่วมบริจาคข้าวเปลือกเข้าพิธีสู่ขวัญข้าวกับวัดคลองมงคลติดต่อร่วมบริจาคข้าวเปลือกและทำบุญได้ที่พระอธิการปรเมศปัญญาวชิโรโทร 0979354622 ภายในงานสนุกสนานลุ้นรับของรางวัลมากมายกับวงล้อพาโชค อย่าลืมอย่าพลาดวันที่ 4 และ 5 กุมภาพันธ์นี้เที่ยวให้สนุกและอิ่มบุญอิ่มท้องต้องวัดคลองมงคลบ้านคลองเคียนเด้อพี่น้อง
เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจนยังจำวิถีบ้านเฮาเสียงพิณหาวเสียงแคนยาวยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาวยังเต้นลำวงตัวที่ตรงเกี่ยวสาวบ่ลืมเรื่องราวบุญฮีด12และของ14